โอเคนะคะ มาเริ่มเบญจธาตุกันค่ะ เราเรียนเรื่องการปรับ เปลี่ยน เพิ่มเติมธาตุที่ เราขาด เราจะมีกันแค่3ธาตุอย่างมากนะคะบางคนมีแค่2ธาตุเองค่ะบางคนมีธาตุเดียวเลยค่ะ แบบ อะไรอะไรมันก็เหลือเชื่อ นะคะว่า ชีวิตถูกกำหนดมานะคะชีวิตถูกกำหนดมาเพราะฉะนั้นพลังเบญจธาตุเนี่ย ให้โอกาสเราค่ะ ให้โอกาสที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบๆตัวเราด้วยการให้เราเรียนรู้ ว่าแต่ละตำแหน่ง ในดวงชะตาเนี่ย แล้วเราอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ย เราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ย ก็เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าค่ะมันต้องพอดีมันต้องไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปเห็นไหมคะมันต้องทำให้เราอบอุ่น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งร้อนตำแหน่งเย็น เรามาเรียนวิธีแก้กันค่ะก่อนอื่นคุณต้องรู้รหัสดวงของคุณ3ตำแหน่งก่อน นะคะใครไม่รู้ถามมาค่ะ นะคะแล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าสับสน ไม่สับสน นะคะ ธาตุเนี่ย จะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะคะกลุ่มหนึ่งเนี่ย เป็นพวกราศีออกนะคะไม่ใช่ทิศตะวันออกนะคะไม่ใช่ทิศตะวันออกเดี๋ยวอาจารย์เปิด ราศีของธาตุให้ดู นะคะ พอดีสีตก นะคะเดี๋ยวอาจารย์ปรับสีนิดหนึ่ง อาจารย์ปรับเพื่อให้เลข7ตัวเห็นชัด อาจารย์ขอปรับสีนิดหนึ่งค่ะ ปรับสี นะคะ อาจารย์จะกลับไป สีมาแล้ว นะคะ ปรับสี เนี่ย โอเค นะคะคุณก็จะเห็นสีของ ธาตุ นะคะใน9ตำแหน่ง ใน9ตำแหน่ง อาจารย์ ปรับจอนิด นะคะ9ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดที่เราจะต้องมี ในดวงชะตา นะคะก็คือผู้อุปการะค่ะ ถ้าคุณมีผู้อุปการะเหมือนนักบวช นะคะเหมือนคนบวช คุณก็จะ ไม่ต้องดิ้นรน นะคะ นี่คือผู้อุปการะนะคะเป็นธาตุทองสวรรค์ นะคะ มี รูปทรงกลมสีขาว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเสริมตำแหน่งนี้ ตัวแรกเราเสริมด้วยทรงกลมสีขาว นะคะ เป็นเจ้าเรือน เป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นในตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านคุณเนี่ย นอกบ้านนะต้องใช้เข็มทิศนะ ต้องใช้เข็มทิศในมือถืออะค่ะไปจับเลยดูซิว่าตรงไหนคือตกเหนือตะวันตกเนี่ยจะอยู่ที่270นะคะแล้วเหนือเนี่ยจะอยู่ที่360เพราะฉะนั้นระหว่าง ตรงเนี้ยคือตกเหนือ นะคะ15องศา จากทิศตะวันตกกับอีก15องศาจะถึงทิศเหนือเนี่ยตรงนั้นคือตะวันตกเฉียงเหนือ นะจับองศาทิศเลยนะ ตำแหน่งนี้สำคัญที่สุดโดยเฉพาะในปี 2569 นะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่า69เนี่ย ธาตุน้ำถูกพิฆาต เห็นไหมคะธาตุน้ำถูกพิฆาตโดยถูกธาตุ ดินจักรวาลหมายเลข5เล็ง นะคะ เนี่ยเสียแล้วธาตุทองสวรรค์6เนี่ยเข้าไปอยู่ในธาตุน้ำหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่แก้ตำแหน่งธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ ธาตุทองสวรรค์เนี่ย คุณอยู่ยาก คุณอยู่ยาก นะคะ เพราะว่าคุณจะจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วเอ้ยไอ้คนที่เคยช่วยมันหายหัวไปไหนหมดลูกค้าหายไปไหนเนี่ยเคยได้ไม่ได้เงินเลยอะไรเงี้ย นะคะก็เพราะว่า คุณจะต้องไปเพิ่มพลังให้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นอกบ้านนะ ในบ้านก็ขวาในมุมขุมทรัพย์ขวาใน นะคะ ขวาในก็จัดไว้ก่อนละดอกไม้5สีเนี่ยจัดไว้เลยขวาในของทุกห้อง นะคะของทุกห้องเลยห้องน้ำห้องส้วมอะไร จัดให้เป็น สีขาวหมดเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นเบญจธาตุดอกไม้เบญจธาตุ5สีมันจัดง่ายไง มันจัดเข้าไปในตำแหน่งแล้วมันจะง่าย นะคะถ้าสีอื่นมันจะยาก นะคะเพราะฉะนั้นตกเหนือเนี่ยสีที่อยู่ในทิศนี้ได้โดดๆเลยนะนอกจากสีขาวแล้วเนี่ยก็คือสีเหลือง เพราะสีเหลืองเป็นธาตุดินเป็นแม่ของทองสวรรค์ นะคะเป็นธาตุดินสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง เป็นธาตุทองเป็นแม่ของธาตุทองสวรรค์กับธาตุน้ำสีดำหกเหลี่ยมเป็นลูกของธาตุทองสวรรค์ นะคะเนี่ยเขาจะเป็นแม่ลูกกัน นะคะสีเหลืองเป็นแม่สีขาวสีขาวเป็นแม่สีดำ น้ำเงินฟ้าม่วง เพราะฉะนั้นในตำแหน่งผู้อุปการะของทุกห้องอ่ะ ต้องมี3สีนี้ จะเป็นสีใดสีหนึ่งหรือทั้ง3สีก็ได้ แต่อาจารย์แนะนำ5สีค่ะ ถ้า5สีเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าดินเนี่ยต้องการพลังจากไฟ นะถ้าคุณมีสีแดงดินก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น แล้ว น้ำเนี่ย ลูกของเขาคือไม้ เขาก็จะไปให้พลังกับไม้แล้วไม้ก็จะไปเป็นเชื้อไฟ ทำให้ไฟนั้นมาให้พลังกับดินดินก็มาเพิ่มทองเห็นไหมคะมันเป็นวัฏจักรเพราะฉะนั้นสาเหตุที่อาจารย์บอกให้จัด5สีเนี่ย เพราะว่าถ้าคุณจัด3สีขาว เหลืองดำ ถ้าวางผิดตำแหน่งเนี่ยไปเลยนะเหลืองกับดำเนี่ย อาชีพคุณตันเลยนะ ไม่น่าเสี่ยงถูกไหมคะน้ำ เนี่ยมีดินเนี่ยแหละปิดกั้น เพราะฉะนั้นถ้า3สีเนี่ยเสี่ยงมากเสี่ยงที่จะวางผิดแต่ถ้า5สีแล้วเรียงเนี่ยไม่ผิดเลยค่ะ ไฟให้พลังกับดิน ดินให้พลังกับทองทองให้พลังกับน้ำแล้วน้ำให้พลังกับไม้ไม้ก็ไปให้พลังกับไฟ นี่คือสาเหตุที่คุณต้องมี5สีในทุกตำแหน่ง แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรอีกเลย นะคะคุณนั่งดูดอกไม้อย่างเดียวเลย วันๆหนึ่งเนี่ยมุมนี้ก็5สีไม่ต้องเป็นต้องดอกเดียวดอกเหมือนกันนะ ดอกต่างๆกันนะนั่งทำไปเอาไอ้ตรงนี้แพงรวยไอ้ตรงนี้ อะไรอ่ะ ทำไปตามนั้นนะคะอะไรอ่ะ อาจารย์ลืมชื่อไปละ clover <laughs> ลืมไปละ clover ใบ clover นะคะห้าดอก5สีก็ได้ไม่ต้อง9ดอก นะคะแต่9ดอกนี่มันก็ควบคุมแหละนะคะ คือเนี่ยคุณดูผังนี้เข้าไว้ ในที่อยู่ของคุณเนี่ย คุณจะต้องมีสีพวกนี้เป็นสีมาตรฐานเบสิกของตำแหน่งนั้นๆก่อน นะคะของตำแหน่งนั้นๆก่อน แล้วก็ถ้ามันจืดไป สมมติตกเหนือเนี่ยเอาขาวอย่างเดียวแล้วมันจืดไปอยากจะเพิ่ม อาจารย์แนะนำให้เพิ่มเป็น5สีค่ะ ไม่แนะนำให้เพิ่ม3สีเหลืองกับดำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ครบไงมันไม่ครบวงจร นะคะให้เพิ่ม5สีต่อไปเราจะไปเพิ่มกันแล้วค่ะ นะคะเราจะไปเพิ่มกันละ เอาค่ะเป็นดวงนะคะ ก็เรียนไว้ จะได้รู้ว่าต้องเพิ่มอะไรบ้างอันนี้อาจารย์บอกตำแหน่งเฉยๆนะคะว่า ปี 2568 2570 ที่สำคัญเนี่ยคุณต้องเพิ่มพลังทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือขวาใน ตำแหน่ง พ่อเฒ่า นะคะเพื่อที่จะให้อาชีพของคุณเนี่ยอยู่ได้ นะคะอยู่ได้ ทีนี้ถ้าไม่ครบ5สีมีแค่ขาวกับดำก็ไม่ได้ นะคะอย่างอาจารย์บอกว่า คนขายอ่ะถ้าใส่ชุดดำอ่ะ ก็จะมีพลัง นะคะเพราะเขาถือว่าเขาลึกลับนะคนซื้อจะไม่รู้เลยที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือเท็จ แต่เราเป็นคนซื้ออ่ะเราจะไปซื้อของอ่ะให้มีสีขาวไปค่ะ ใส่หมวกขาวก็ได้ใส่เสื้อขาวก็ได้แต่ห้ามรองเท้าขาวเด็ดขาด นะคะอย่าใส่รองเท้าสีขาวค่ะ เพราะรองเท้าสีขาวเนี่ยมันฆ่า เท้าของเรา เท้าของเราเนี่ยเป็นธาตุไม้ค่ะสีเขียว สีขาวนี่ก็คือทองตัดไม้เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถจะใส่รองเท้าขาวแล้วรวยได้ นะคะถ้าใส่แล้วก็ซวยค่ะสีขาวห้ามใส่รองเท้าขาวนะคะรองเท้าต้องเป็นสีดำค่ะ นะคะเท่านั้นเลยนะถ้าน้ำเงินฟ้าม่วงก็พิสดารรองเท้าเด็กอะได้น้ำเงินฟ้าม่วง แต่ว่า เป็น ผู้ใหญ่แล้วอะก็ควรจะใส่สีดำ แม้แต่รองเท้าผ้าใบใส่สีเขียวเลยก็ได้นะคะ ใส่ผ้าใบสีเขียวแต่ห้ามใส่หมวกเขียวเด็ดขาดค่ะเพราะคนจีนเนี่ยออกเสียง หัวเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือคู่มีชู้ค่ะคุณถูก ทรยศค่ะนะอย่าใส่หมวกสีเขียวอย่าโพกผ้าสีเขียวนะคะเพราะสีเขียวบนหัวไม่ได้ค่ะแปลว่า คู่มีชู้ค่ะนะคะโอเคอาจารย์จะไปแล้วนะคะไปเข้าดวง ไปเข้าดวง ไปเข้าดวง โอเค นะคะเข้าดวงนี้187อาจารย์พูดไปวันนั้นน่ะอาจารย์ลอง เพราะว่ามีปัญหา Wi-Fi พอดีรับได้อาจารย์ก็เลยโพสต์ออกไป นะคะโพสต์ออกไปพอดีอาจารย์ลืม187นะคะก็187ก็จะอยู่ในช่องนี้ค่ะ 1นะคะอยู่ช่องนี้ค่ะ1อยู่ช่องนี้ ที่มีนะคะ8ช่องนี้ค่ะ มีแล้วนะคะ แล้วก็7ช่องนี้ค่ะ ที่มีอยู่ในดวงแล้วขาด ต้องเสริม6ช่องเลยค่ะ นะคะช่องนี้ก็สีเขียวค่ะ นะคะช่องนี้ก็เขียวค่ะ ช่องนี้แดงค่ะ ช่องนี้เหลืองค่ะ เหลือง ช่องนี้ขาว ฟังทันนะคะ3 4เสริมด้วยสีเขียว9เสริมด้วยสีแดง2เสริมด้วยสีเหลือง5เสริมด้วยสีเหลือง แล้วก็6เสริมด้วยสีขาวค่ะ นะคะในตำแหน่ง เพราะว่าดวงคุณมีแค่3ตำแหน่ง ตำแหน่ง1 8 7นะคะเพราะฉะนั้น ดวงชะตาเนี่ย187เนี่ยรู้วิธีทำมาหากินมาตั้งแต่เด็ก แต่เพราะสับสนกับนิสัยอยากรู้อยากเห็นเป็นคนอยากรู้อยากเห็นมากเลยค่ะจึงทำให้จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะทำอะไรดีมีนิสัยชอบศึกษาหาความรู้แต่ยิ่งเรียนก็ยิ่งหาตัวตนของตนเองไม่พบ เมื่อเพิ่มธาตุไฟจะช่วยให้พบความสามารถในตัวตนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อีกทั้งทุนทรัพย์ที่จะนำมาลงทุนก็มักจะไม่พอจึงแนะนำให้จับเสือมือเปล่าด้วยการเป็นคนกลาง ไม่ใช่ทั้งผู้ผลิตและผู้ขายเข้าข่ายนายหน้าหรือผู้นำเสนอนะคะ187นะคะ นอกจากเพิ่ม6จุดนี้แล้วเนี่ย คุณก็มาเพิ่ม พลังให้กับตัวเอง นะคะธาตุไฟเนี่ยหายใจลึกๆค่ะ นะคะเก็บไว้ให้ท้องป่องด้วยนะหายใจลึกๆเข้าไป ส่งไปจนถึงท้องเลยท้องป่องก็กั้นไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เป่าลมออกทางปากนะคะอาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เป่าออกทางจมูกได้ ก็บอกให้เป่าออกทางจมูกอาจารย์ทำไม่ได้ค่ะออกทางจมูกอ่ะ ก็เป่าออกมาทางปากนะคะนั่นคือเพิ่มธาตุไฟ นะคะเพิ่มธาตุไฟ ส่วนธาตุดินต้องเอาหินแช่น้ำค่ะ5ก้อนขึ้นไป นะคะเป็นก้อนหินกลมๆอ่ะเป็นลูกแก้วก็ได้เป็นคริสตัลก็ได้แต่ต้องกลมเท่านั้นเอง5 ถึง 9ลูกนะคะของอาจารย์ทำ9ลูกเพราะอาจารย์ไม่มีธาตุดิน อาจารย์เพิ่ม9ลูกส่วนไม้คุณต้องปลูกไม้3กระถาง กระถางแรกเนี่ยปลูกไว้ในห้องนอนเป็นไม้ประดิษฐ์นะคะเอาวางไว้ในห้องนอนในตำแหน่งที่คุณลืมตาตื่นแล้วคุณต้องเห็นไม้กระถางนี้ นะคะมีดอกสีแดงกับสีขาวและใบสีเขียว นะคะเพื่อเพิ่มเงินและความเจริญรวมทั้งครอบครัวด้วยเพิ่มธาตุไม้นะคะเพราะคุณขาดธาตุไม้ ส่วนธาตุทองเนี่ยคุณต้องใส่โลหะติดตัวแต่คุณมีแล้วไง คุณมีธาตุทองแล้วไง เพราะนั้น คุณมีธาตุทองแล้วธาตุทองทะเลสาบแล้วคุณจะแก้คุณก็เพิ่มโลหะติดตัวไว้24ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะคะอย่าถอดเป็นโลหะมีค่าทองคำตัวนี้ขึ้นไปจนสุดเอื้อมแล้วค่ะ ขึ้นไปจนสุดเอื้อมแล้วนะคะนี่คือ187ต่อไปก็เหมือนกันเพราะเป็น178นะคะ อาจารย์จะไม่บอกตำแหน่ง แต่จะบอกว่า ให้แก้ตรงไหนบ้างนะคะเหมือนกันนะคะแก้เหมือนกันเลยนะคะ178 187แต่คำพยากรณ์ต่างกัน นะคะคำพยากรณ์ของ178จะต่างกันนะคะก็เหมือนกันมีธาตุนี้ นะคะมีธาตุ1นะคะมี1แล้วก็มี7มี8นะคะเหมือนกันนะคะ เหมือนกับ87กับ78ก็เหมือนกัน ก็นิสัยไม่เหมือนค่ะ ครอบครัวชอบการทำธุรกิจที่ลึกลับปกปิดตนเองชอบเรื่องเกี่ยวกับโชคลางและสิ่งที่อยู่เหนือความคาดหวัง อยู่ท่ามกลางของผู้ทรงความรู้การเพิ่มธาตุไฟเป็นการเสริมบารมีและเครดิตเพราะขาดกำลังทรัพย์และผู้สนับสนุนจึงควรดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตนเองให้มากๆไม่มีใครคอยห่วงใยไม่มีใครห่วงใยคุณเลยนะคะต้องรู้จักเก็บออมเงินทองเอาไว้ใช้ยามแก่เฒ่าด้วยเห็นไหมคะถ้าคุณเสริม ธาตุทองสวรรค์เนี่ยจะมีคนห่วงใยคุณ นะคะตำแหน่งนั้นอาจารย์ถึงบอกว่า มี7แล้วแต่เสริม6ก็ดีนะคะเพราะว่า178เนี่ยจะอยู่ในดวงของ2คนกับ187นะคะ178 187ไปต่อค่ะ ไปต่อ169นะคะ169ก็มีธาตุน้ำค่ะ นะคะธาตุน้ำอยู่ตรงนี้เอาโทษ กลับไปดูอีก นะคะมีธาตุน้ำ1นะคะมีธาตุน้ำ แล้วก็มีธาตุทองสวรรค์แล้วค่ะคนนี้ นะเมื่อกี้ไม่มีทองสวรรค์ทองสวรรค์คือผู้อุปการะ นะคะแล้วก็ปี9ค่ะมีชื่อเสียง นะคะก็ขาดที่ขาดก็เติมนะคะ เติม ชีวิตสมรส นี่นั่นมันอะไรอยู่ ทำไม7ยังอยู่7ยังลบไม่ออกอ่ะ ดูสิ ลบไม่ออก อันนี้มันติดมา โอเคค่ะ นะคะ พยากรณ์ดวงชะตาเติมเหมือนกันนะคะเติมที่ขาด ตามสีเลยค่ะ3 4ก็เขียว2 5 8ก็เหลือง นะคะแล้วก็ลูกหลานอนาคตเลข7นะคะก็เป็นสีขาวค่ะเพิ่มสีขาว ก็ดวงก็ชอบการเดินทางท่องเที่ยวและแสวงบุญทำให้ฐานะทางการเงินสับสนปนเป อยู่กับครอบครัวที่ต้องทำมาหากินแต่ตนเองชอบอำนาจบารมีซึ่งต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากผู้อื่นที่มิใช่คนในครอบครัวการทำงานกับมูลนิธิหรือการกุศลจะเหมาะกับนิสัยมากที่สุดเพราะว่ามีธาตุทองสวรรค์นั่นเอง นะคะก็เติมนะคะเติมแล้วมันจะได้ครบไม่งั้นเราสับสนค่ะเพราะว่า1กับ6นั้นเป็นราศีออก แล้ว1กับ9เป็นราศีออกแล้ว6นั้นเป็นราศีตกค่ะเวลาเรามี2ราศีเนี่ยที่ผ่านมา3ดวงเนี่ยยังสับสนทุกคนเลยค่ะนะคะเป็นสับสนทุกคนเลยเราไปต่อนะคะ ไปต่อ151นะคะก็มีน้ำค่ะน้ำ2ตัวเลยเป็นนักธุรกิจที่ ไปไม่รอดค่ะ เห็นไหมคะมี2จุดนี้เท่านั้นก็ต้องเพิ่ม อันนี้เพิ่ม7เลยค่ะเพิ่ม7จุดเลย ชีวิตที่ต้องวุ่นวายอยู่กับชาวบ้านทำให้แทบไม่มีอะไรเป็นของตนเองเห็นไหมคะไม่เหลืออะไรเลยควรทำงานกับองค์กรการกุศลหรือศูนย์กลางของการค้าขายจะเหมาะกว่าทำการค้าส่วนตัวเพราะขาดคนสนับสนุนช่วยเหลือไม่มีทั้งกำลังทรัพย์และอำนาจบารมีการเพิ่มธาตุจะช่วยให้ชีวิตสงบลงได้เห็นหรือเปล่าคะคุณไม่มีอะไรเลยนะ151เนี่ย คุณมีแต่ตัวล่อนจ้อนเลยนะเพราะนั้นคุณต้องเสริมนะคะ เสริมไปอีก7จุดค่ะเสริมไม่ยากเสริมไม่ยากวางดอกไม้5สีครบทุกจุดก็จบ นะคะต้องครบ9ครบ7จุดนะคะ ไอ้ที่ตัวคุณมีอยู่แล้วไม่ต้องเสริมก็ได้ค่ะ นะคะหรือจะเสริมก็ดี นะคะรหัส142นะคะก็มีเงินนะคะดวงนี้มีเงิน142นะคะดวงนี้ มีเงิน นะคะมีเงิน มีคู่ครอง นะมีคู่ครอง แค่นั้นเองนะคะ มี142ชีวิตเกิดมามีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแต่สับสนกับตนเองเห็นไหมคะ1กับ4นี่เป็นราศีออกอยู่ท่ามกลางราศีตกที่ต้องคอยรองรับอารมณ์ของผู้คน การเพิ่มธาตุจะช่วยให้มีพลังอำนาจในการปฏิเสธได้บ้างขาดคนสนใจไม่มีใครจริงใจด้วยต้องเพิ่มธาตุที่มีไม่มีให้ครบชีวิตจึงจะดีขึ้นค่ะนะคะไม่เพิ่มไม่ได้แล้ว มีเงินเหมือนกันแต่ว่าไปไม่ถูก นะคะไปไม่ถูกทิศถูกทาง มา133โอ้อันนี้ออกล้วนเลยค่ะตะบึงเลยไม่มีคู่ไม่มีผู้อุปการะไม่มีใดๆทั้งสิ้น นะคะเป็น133เลย ไม่มีอะไรเป็นของตนเองเลย นะคะ เนี่ย133ของครอบครัวหมดเลยกงสีค่ะดวงนี้ ทำกงสีค่ะ นะคะก็ขาด7เหมือนกันลุยมากเกินกำลังทำให้ล้มละลายเลยนะคะอย่าประมาทนะ ล้มละลายได้การใช้กำลังอย่างเดียวจะยืนอยู่ได้ไม่นานต้องหาตัวช่วยด้วยการเสริมธาตุไฟ จะได้สร้างความน่าเกรงขามให้แก่คู่ต่อสู้ ได้เห็นตามความเป็นจริงบางครั้งก็ต้องยอมเสียเพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่ขาดหายไปการอยู่อย่างโดดเดี่ยวทำให้ไปได้ไม่ไกลอย่าประมาทนะคะดวงนี้133เนี่ย มันโดดเดี่ยวอะค่ะตายเดี่ยวอะค่ะ เนี่ยตายคนเดียวเลย133นะคะ ไปต่อค่ะ เนี่ยคนที่ไม่เรียนนะคะอาจารย์เสียใจด้วยจริงๆเพราะว่าไม่รู้จะแก้อย่างไง ไอ้นี่มันเป็นศาสตร์ที่แก้แล้วได้ผลภายใน24ชั่วโมงอะค่ะแต่คุณต้องแก้นะคะคุณต้องทำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตช่างหัวมัน ลูกอะจะได้มรดกหนี้ไปจะได้มรดกบาปโดยเฉพาะดวง133นะคะถ้าคุณไม่แก้ไขนะคะ ลูกจะเหลือแต่มรดกบาปค่ะ มาทำบาปไว้เยอะเพราะลุยมากไป ล้มละลายอะค่ะ อาจารย์จะสงสารทุกคนอะแล้วก็ไม่แก้ อาจารย์แก้ให้หน่อยสิอาจารย์ก็รวยคนเดียวสินะอาจารย์แก้ให้ด้วย บอก ทำไมคิดกันอย่างนั้นนะคะไม่ยอมทำอ่ะไม่ยอมทำแล้วมันก็ ไปไม่รอดอะค่ะโดยเฉพาะ133ไม่ได้ขู่นะคะแต่ไม่รอดจริงๆค่ะ มา124เห็นไหมคะอันนี้ก็สับสนค่ะเพราะว่า1นั่นกับ4นั้นราศีออกแล้ว2นั่นน่ะเป็นราศีตกค่ะนะคะถ้าคุณไม่แก้ ไม่เพิ่มไม่เสริมชีวิตสับสนตั้งแต่เกิดอยู่อย่างย้อมๆไม่ผ่านพ้นๆไปวันๆทำให้ไม่อาจเจริญก้าวหน้าได้เหมือนเขาอื่นอีกทั้งสุขภาพก็เป็นตัวถ่วงนะมีโรคนะหนึ่งนั้นนะหูและไต 2นั่นนะกระเพาะอาหารและม้าม 4ระบบทางเดินหายใจและสะโพก เห็นไหมคะสลักเพชรเสีย เนี่ยสุขภาพเป็นตัวถ่วงไปไหนได้ไม่ไกลเท่าที่ใจหวัง การเพิ่มธาตุให้ครบจะช่วยแต่งเติมเสริมต่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเท่าเทียมกับคนอื่นได้ มันสงสารลูกหลานนะคะ เกิดมาก็เดินตาม เจ้าชะตา นะคะซ้ำซากอ่ะแต่แม่ก็บอกยอมๆผ่านพ้นไปวันๆหนึ่ง แล้วก็ตายเปล่าไปนะคะ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ยอมแก้กันต้องแก้ไขค่ะแก้ไข มันแก้ได้อะค่ะมันช่วยได้เยอะนะ ไปต่อค่ะวันนี้เอา1ให้หมด115ก็สับสนค่ะ นะคะยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆทำให้ปิดกั้นความจริงของตนเองควรจะขวนขวายหาวิชาความรู้ที่พอเลี้ยงตนได้ไม่ควรหวังให้ใครๆมาสงสารหรือเห็นใจ เพราะทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่เป็นของตนเองไม่มีใคร มีที่ว่างพอให้แก่ผู้อื่นการเพิ่มธาตุจึงสำคัญต่อการดำเนินชีวิตนี่ก็เพิ่ม7จุดเลยค่ะ นะเพิ่มชื่อเสียงเพิ่มเงินเพิ่มครอบครัวเพิ่มความรู้เพิ่มความสัมพันธ์ เพิ่มลูกหลานแล้วก็เพิ่มผู้อุปการะ โอ้ เพิ่มเถอะค่ะรับรองว่าคุ้ม นะคะไม่เพิ่มนั่นแหละ น่าเสียดาย รู้แล้วไม่แก้นะคะไปต่อค่ะ196นะคะสับสนเพราะขาดเงินก็ไม่มี3 4เลยค่ะ หยุดให้หยุดเดินทางชีวิตจะดีขึ้นแต่แม้ชอบให้เขาเนี่ย1 1 1กับ9เนี่ยเป็นราศีออก เป็นน้ำกับไฟดับตัวเอง นะคะแล้วก็6นั่นเป็นราศีตกคือไปชอบอุปการะคนอื่น อยู่ในสังคมของการรอคอยความช่วยเหลือ นะคะเกิดปีธาตุดินโลกหมายเลข2อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เกิดมาค่ะนี่ไปละนี่เข้าหมดแล้วค่ะ เลข1หมดแล้วค่ะ โอเคจบธาตุน้ำนะคะ ต่อไปเป็นธาตุ ดินค่ะนะ เดี๋ยวว่างอาจารย์มาต่อธาตุดินให้ เติมเถอะค่ะมันไม่ได้ยากอะไรเลยแค่ดอกไม้9กระถางเอง9แจกันเองแล้วมันแก้ทำให้ชีวิตคุณและลูกหลานดีก็น่าจะแก้ สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะพรุ่งนี้อาจารย์เต็มที่ไปเลยจนถึงปีใหม่แล้ว ลูกกับหลานจะมาอยู่ด้วย2 อาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะ